สองสิ่งที่ต้องเจอในช่วงฝึกภาษาแรกๆนะครับ นั่นก็คือความผิดพลาด ความผิดพลาดยังไงคุณก็ต้องเจออยู่แล้วนะครับ ในช่วงฝึกภาษาแรกๆ คุณต้องยอมรับมัน ไม่มีทางที่คุณจะไม่ผิดพลาดเลยในช่วงฝึกภาษาแรกๆ มันเหมือนกับคุณขี่จักรยานแรกๆ ยังไงคุณก็ต้องผิดพลาดนะครับ คุณต้องยอมรับมัน คุณต้องพูดออกไปก่อน คุณต้องฟังไม่รู้เรื่องก่อนในช่วงแรกๆ แต่ถ้าคุณฝึกไปเรื่อยๆ คุณทำไปแบบสม่ำเสมอเนี่ย ฟังสม่ำเสมอ พูดสม่ำเสมอ มันก็ทำให้คุณเก่งขึ้นแน่นอนนะครับ อย่างที่สองก็คือความอาย เวลาคุณทำอะไรผิดพลาด หรือว่าคุณเจอฝรั่งช่วงแรกๆเนี่ย คุณก็ต้องมีความรู้สึกกลัวหรือความรู้สึกอายที่จะไม่กล้าพูดกับฝรั่งนะครับ แต่ฝรั่งโดยส่วนใหญ่เวลาฟังคุณนะเขาจะตั้งใจฟังคุณ เขาจะแบบพยายามช่วยคุณ ถึงแม้เขาบางทีเขาอาจจะฟังคุณไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่ให้คุณเนี่ยยอมรับความกลัวตรงนั้น ยอมรับความอายตรงนั้น แล้วก็พูดไปสื่อสารกับเขา เขาจะพยายามช่วยคุณอยู่ดีนะครับ นี่คือสองสิ่งที่ว่าคุณจะต้องเจอก็คือความผิดพลาดแน่นอนกับความรู้สึกกลัว ความรู้สึกอาย ให้คุณยอมรับมัน แล้วก็ก้าวข้ามมันไปได้นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ สวัสดีครับ